ก็คือถวายสงฆ์โดยการไม่จำเพาะเจาะจง ว่ามาจากบุคคลใด ซึ่งจะเป็นปาฏิปุคคลิกทาน ฉะนั้นในวันนี้ ก็เราได้ทำบุญวันปีใหม่ ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจถึงก่อน สำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อใจดี การทำก็ดี การพูดก็ดีตามไปด้วย เมื่อใจร้าย การพูดก็ร้ายตามไปด้วย การทำก็ร้ายตามไปด้วย เมื่อพูดร้าย ทำร้าย ก็จะเป็นที่มาของความโชคร้าย ในทางตรงข้าม ในทางพระพุทธศาสนาตามหลักกรรม ถ้าหากว่าเราทำดี คิดดี พูดดี คบคนดีไปสู่ที่ดีๆ ความดีทั้งหลาย ก็จะปรากฏขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กุศลมูล คือรากฐาน แห่งความดีอยู่ที่กายวาจาใจ บัดนี้พวกเราทั้งหลาย ได้มาประกอบกุศลเป็นที่สำเร็จแล้ว ใจตั้งไว้ดีแล้วก็เป็นกุศล ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทคิดปองร้ายเขา เห็นถูกตามทำนองคลองธรรม นี่ตั้งใจไว้ถูก ต่อไปก็เคลื่อนกายมาสู่สถานที่ดีๆ คือสถานที่ทำบุญ การเจรจาก็เจรจาไพเราะต่อกัน นั้นความดีทางใจทางกายทางวาจา ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ชีวิตใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อเราได้กระทำสิ่งที่ดีงาม ใช้ชีวิตของเราสร้างความดี ไม่มีมลทิน ฉะนั้นถ้ามีมลทินใจก็เป็นของเก่า เหมือนกับภาชนะที่ถูกมลทินเกาะสนิมเกาะ แต่ถ้าเราชำระใจให้บริสุทธิ์เสมอ ชีวิตก็ใหม่ ฉะนั้นชีวิตของเราจะใหม่ได้ทุกวัน ด้วยการทำใจให้บริสุทธิ์ กระบวนการทำบุญ ก็ถือว่าเป็นการชำระใจให้บริสุทธิ์ การทำชีวิตใหม่ตลอดเวลา ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ดีใจ ที่เรามีชีวิต มาถึงปีใหม่ และขอให้ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะใช้กายวาจาใจสร้างสิ่งดีงามเพื่อชีวิต เมื่อตั้งใจไว้ถูกทำถูกคิดถูก ผลคือความดีงามทั้งในชีวิตในหน้าที่ในการงานในด้านเศรษฐกิจก็จะบังเกิดขึ้นแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญร่วมกันกล่าวคำนะโมสามจบและถวายสังฆทานเหมือนเช่นเคย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ผู้ที่เคยร่วมการงานทั้งหลาย ขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ และขอน้อมจิต สวดแผ่เมตตาพร้อมกันนะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมา ภวันวันตรายโย สุขีติคายโกภวะอภิวาทนาเสเลสเน วุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง พลังชยเสเทธนังลาภังโสติภะคะยัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติ สตวันสาจะอายุจะเจวเสเต ตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ วตาสัมภ ทานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมป มานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัมป คานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอด